อันว่าพระเถระเมื่อรับพร้อมซึ่งการนิมนต์เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ย่อมรับพร้อมกระทำซึ่งเราให้เป็นผู้มีในภายนอกอันว่าความคิดในเราแห่งพี่ชายของเราเป็นธรรมชาติแตกแล้วจักเป็นโดยความไม่มีแห่งความสงสัยในการนี้อันว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยศาสนานี้อันว่าเราเป็นคฤหัสถ์เป็นกระทำอยู่ซึ่งบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้นจักเป็นอยู่ดังนี้ในวันรุ่งขึ้น อันว่าพระจุลปันถกะนั้นได้ออกไปแล้วเพื่ออันศึกในเวลาเช้าเทียวอันว่าพระศาสดาทรงตรวจดูอยู่ซึ่งโลกในกาลอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดนั่นเทียวทรงเห็นแล้วซึ่งเหตุนี้เสด็จไปแล้ว ก่อนกว่าเสด็จจงกรมอยู่ใกล้ซุ้มแห่งประตูได้ประทับยืนแล้วใกล้หนทางเป็นที่ไปของ พระจุลปันถกะอันว่าพระจุลปันถกะไปอยู่เห็นแล้วซึ่งพระศาสดาเข้าไปเฝ้าแล้วถวายบังคมแล้วครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับพระจุลปันถกะนั้นว่าดูก่อนจุลปันถกะก็อันว่าเธอจะไปในที่ไหนในเวลานี้ดังนี้ อันว่าพระจุลปันถกะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญว่าพี่ชายย่อมฆ่าออกซึ่งข้าพระองค์อันว่าข้าพระองค์จะไปเพื่ออันศึกด้วยเหตุนั้นดังนี้อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนจุลปันถกะเชื่อว่าบรรพชาของเธอมีอยู่ในสำนักของเราอันว่าเธอแม้ผู้อันพี่ชายฆ่าออกแล้วไม่มาแล้วสู่สำนักของเราเพราะเหตุไรอันว่าเธอจงมาเถิดอันว่าประโยชน์อะไรของเธอด้วยความเป็นแห่งคฤหัสถ์อันว่าเธอจักมีในสำนักของเราดังนี้ทรงลูบแล้วซึ่งพระจุลปันถกะนั้นที่ศีรษะด้วยฝ่าพระหัตถ์มีพื้นอันดาดาษแล้วด้วยกงจักรทรงพาเสด็จไปแล้วทรงยังพระจุลปันถกะให้นั่งแล้วที่หน้ามุกแห่งพระคันธกุฎี ประทานแล้วซึ่งผ้าเก่าอันหมดจดรอบแล้วอันพระองค์ทรงบันดาลแล้วด้วยฤทธิ์ด้วยพระดำรัสว่าดูก่อนจุลปันถกะอันว่าเธอเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อทิศอันมีในเบื้องหน้าเป็นรูปคำอยู่ซึ่งผ้าเก่านี้ด้วยบริกรรมว่าละโชหะละนังละโชหะละนังดังนี้จงมีในที่นี้นั่นเทียวดังนี้ครั้นเมื่อการอันบุคคลกราบทูลแล้วผู้อันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้วเสด็จไปแล้วสู่เรือนของหมอชีวกประทับนั่งแล้วบนอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้ว ต่อไปเป็นประโยคเก็ง ซึ่งประโยคนี้จะแปลตามสำนวนของ สนามหลวงซึ่งออกในปีพุทธศักราช 2514 แม้อันว่าภิกษุชื่อว่าจุลปันถกะแลดูอยู่ซึ่งพระอาทิตย์นั่งลูบคลำอยู่แล้วซึ่งผ้าเก่าผืนนั้นด้วยบริกรรมว่าระโชหะนังระโชหะนังดังนี้เมื่อภิกษุชื่อว่าจุลปันถกะนั้นลูบคลำอยู่ซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่าผืนนั้นอันว่าท่อนแห่งผ้าเก่าเป็นของเศร้าหมองแล้วได้เป็นแล้วลำดับนั้นอันว่าภิกษุชื่อว่าจุลปันถกะคิดแล้วว่าอันว่าท่อนแห่งผ้าเก่านี้เป็นของหมดจดรอบ แล้วเกินเปรียบย่อมเป็นแต่ว่าอันว่าท่อนแห่งผ้าเก่าอาศัยแล้วซึ่งภาวะคือตนนี้ละแล้วซึ่งปกติอันมีในก่อนเป็นผ้าเศร้าหมองอย่างนี้เกิดแล้วอันว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอดังนี้